สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาถักใบกุหลาบนะคะ อุปกรณ์จะเป็นด้ายซัมเมอร์ เบอร์สิบหก จะเล็กประมาณนี้ กับเข็มเบอร์เจ็ด ทิวลิปนะคะ ไม่ยากไปดูวิธีทำกันค่ะ ขึ้นต้นด้วยโซ่สิบห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เสร็จแล้ว ถักไปอีกสองครั้งค่ะ สักโซ่ไปอีกสอง แล้วก็ มันจะเป็นถ้าสัญลักษณ์โครเชต์มันจะเป็นจุดสีดำอะค่ะ อ่า คล้องไปแบบนี้ ก็ควักธรรมดาหนึ่งครั้งบนโซ่ถัดไป ควักธรรมดา แล้วก็จะเป็นพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็ปลดทั้งหมด แล้วก็จะเป็นพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ปลดทีละสอง แล้วพันสองครั้ง ปลดทีละสอง ปลด ปลด แล้วก็ปลด พันหัวเข็มสองครั้งอีกหลักหนึ่ง แบบนี้ ปลดทีละสอง เสร็จแล้วพันหัวเข็มสามครั้ง ปลดทีละสองในหลักถัดไปนะ เอาใหม่ สามนะ ในหลักถัดไป พันหัวเข็มสามครั้ง จะทำทั้งหมดห้าหลักนะคะ อันนี้หนึ่งละสอง สาม สี่ ห้า ครบแล้วนะคะ พอครบเราก็จะเหลือเป็นพันหัวเข็ม แค่สอง ปลดทีละสองเหมือนเดิม แล้วก็จะลดแล้วก็จะเหลือพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ด้านที่สองนี้จะถักง่าย เพราะว่าพันหัวเข็มสองครั้งยาวๆเลยค่ะ จะไม่มีพันหัวเข็มสามครั้งห้า ห้าหลักเหมือนอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ดูว่าให้มันถึง แน่ เราก็จะดูอีกฝั่งหนึ่งว่า เราถึง หลักที่ต้องถัก แบบไหน นะคะ ให้มัน balance กัน อันนี้ก็ยังพันสองครั้งอยู่ ลดทีละสอง แล้วอีกฝั่งหนึ่งมันจะพันหนึ่งเหลือพันหนึ่งครั้งแล้ว แล้วก็ step เดิมเลยค่ะ ลดขนาด นี่เลย อ่า ต่อไปเราจะมาถักวิธีเอ่อถักการด้นถอยหลัง วันนี้เป็นขอบใบ อันนี้เราได้ใบสำเร็จมาแล้วนะ ต่อไปเราก็จะถักด้นถอยหลัง ดูตามเลยนะคะ ผู้สูงอายุหมดสิทธิ์ เปล่า ถ้าไม่ใส่แว่น คือกลางวันมันก็ถักง่าย พอมากลางคืนมันก็ พลาๆเหมือนกัน ค่ะ โอ้ มีผู้ช่วยค่ะ เดี๋ยวจัดการกับผู้ช่วยก่อน <laughs> ต้องใช้สมาธิสูงมาก <laughs> ได้มันเส้นเล็ก คือก็พยายามเพ่ง ไปในความมืดมิด ขนาดนั้นเชียว ระยะทางอีกยาวไกล กว่าจะด้นเสร็จ สู้ต่อไป นี่ไม่ได้วาร์ปเลยนะเนี่ย ลุย ด้นไปพร้อมกันเลย เป็นไหมพรมมันจะเส้น <coughs> เส้นใหญ่แล้วก็ ระดับความน่าสมเพชจะไม่ขนาดนี้ <laughs> อันนี้ สงสารคนสูงอายุมากจริงๆ ไปได้วิธีการด้นมาจากไหน ได้มาจาก บล็อกแก๊ง เจ้าของคนที่ เจ้าของเป็นคนที่ ถักของใช้เกี่ยวกับตุ๊กตาบายอะค่ะ ก่อนบ้าบายอยู่พักนึง เห็นไหมต้องรื้อเลยอะ เอาใหม่ ใครลูกค้าคนไหนสั่ง มารับผิดชอบคนถักหน่อยเร็ว ส่งแว่นมาให้หน่อย กดว่าคุณป้ามาท่า เมลภาษาต่างดาวมาให้จากอเมริกา คือลูกค้า ลูกค้าที่สั่งล็อตนี้ อยู่อเมริกา ถามว่าเขาทำไมถึงสั่ง เมลไปถามเขาอะค่ะ เขาก็สั่งมาจำนวนเยอะมาก ถามว่าคุณเอาไปทำอะไร เขาบอกว่าเขาถักเองไม่ได้ ตอนนี้เขาผ่าตัดมือ เขาเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ต้องผ่าตัดมือ แต่ว่าเขามีโปรเจกต์ที่จะทำสิ่งหนึ่ง เลยต้องใช้ ใบไม้ เขาบอก a lot of มาก รบกวนให้ เจ้าของวิดีโอถักให้หน่อย ได้ค่ะ เพื่อคุณป้ามาท่า <laughs> ต้องเอาไปรีดนะ มันจะเป็นทรงกว่านี้หน่อยหนึ่ง เฮ้ย กว่าจะวนรอบ ยอมใจเลยจริงๆแหมดึงเยอะ เหมือนจะเหลือเยอะ ไม่ใช่ เราเป็นคนงกได้ เราจะตัดให้สั้นที่สุด สั้นที่สุดเท่าที่เราจะสั้นได้ ทั้งที่ ไหมพรมจะทับตายอยู่แล้ว คือมันเยอะมากจริง นี่เป็นวิธีการซ่อนไหมนะคะ ดู ซ่อนอย่างนี้ก็ได้ ไม่ให้เขาเห็น
Wow, did you see that? That reminds me of one of my favorite songs, Twinkle, Twinkle, Little Star. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle.
เนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบนี้ ที่คุณป้ามาท่าเขาเขาอยากได้ คือมันจะออกมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจีจะต้องเย็บ แล้วก็พันติดกาวตรงเนี้ย แล้วก็พันได้ เดี๋ยวไปดูผลงานสำเร็จเลยดีกว่า โอเค เราก็ไปติดกาว แล้วก็มัดตรงนี้เรียบร้อยแล้ว กาวที่ใช้ก็จะเป็นกาวตัวนี้ธรรมดา กาวลาเท็กซ์ หาซื้อได้ที่ บี ทู เอส นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ